Rak Ranong นะครับ Hot Spring Spa ก็มากันได้นะ ที่ระนองมีบ่อน้ำแร่น้ำเย็น บ่อน้ำนม น้ำอุ่น น้ำร้อน มีห้องอบไอน้ำด้วย คือจะบอกว่ามันดีต่อสุขภาพมากทุกคนการที่เราแบบว่าเข้า ซาวน่าเข้า hot spring เข้าออนเซ็นบ่อยๆอ่ะมันดีต่อสุขภาพผิว แล้วก็สุขภาพกายด้วย ช่วยผ่อนคลาย ช่วยระบบไหลเวียนเลือด ช่วยแบบ ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างทำให้ผิวดีด้วย สุขภาพดีด้วย ก็มากันได้นะครับ นี่ระนอง Hot Spring Spa ชิง อยู่ที่ระนองเลยโอเค อืม เอ๊ะตรงนี้ไม่มีคน หลังจากที่เราออนเซ็นกันเสร็จนะครับ นี่ reborn เลยเกิดใหม่ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพมากมี แอปเปิลเขียว บีทรูทแล้วก็มีแครอท อืม detox detox สดชื่น เหมือนเกิดใหม่ <laughs>